ก็คือมันเป็นการผมย้ำอีกทีนะ
อืม
ย้ำอีกทีว่า AMC ต้องย้ำว่าเป็นความร่วมมือทำงานระหว่าง แบงก์ชาติ
อือหือ
กระทรวงคลัง
สมาคมแบงก์
แล้วก็สมาคมธนาคาร ซึ่งเดี๋ยวเขาจะไปเพิ่มต่อกับแบงก์รัฐด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่แบงก์ชาติเป็นลีดนะ
คนเดียว
เราร่วมกันทำงาน
ค่ะ
ครับก็อันนี้ก็เป็นนโยบายของ ท่านรัฐมนตรีว่าการด้วยแล้วก็ของรัฐบาลด้วยก็
อืม
น่าจะเข้าครม.ปลายปีแล้วก็เริ่มใช้ต้นปี
ร่วมกัน อันนี้ต้องถามกระทรวง
แต่กลุ่มแรกที่จะช่วยคือกลุ่มแบงก์
อ่า
แบงก์พาณิชย์ใช่ไหม
พาณิชย์เหรอคะ
ลูกหนี้ 100,000ของแบงก์พาณิชย์
คะ
อืม
ลูกหนี้100,000ของแบงก์ของ non-bank
อืม
ค่ะบริษัทลูก
ที่เป็นลูกของแบงก์พาณิชย์
อืม
อือหือ
และก็ของ SFI
อืม
อือหือ
ส่วนลูกหนี้ที่เป็น non-bank alone
นอนแบงก์เลย
กำลังดูอยู่ว่าจะทำยังไงเพราะว่าราคาต่างกันแหล่งที่มาเงินต่าง
แปลว่าอืม อืม
อือหือ
กันการเจรจาต่างกันแต่จะพยายามช่วยแ
อืม อืม
อืม
ต่ถ้าต้องเอา4กลุ่มนี้ให้เสร็จพร้อมกันเนี่ย
อืม
ยาก
อ่าแต่ไอ้กลุ่มแรกเนี่ยคือ2
ยาว
ล้านที่คิดว่าจะทำได้
3 ก้อนเนี่ยประมาณ2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
ค่ะ
อืม
ถ้างั้นอยู่ในแบงก์รัฐ1 ล้าน เพราะตอนแรกท่านบอกว่า3 ล้าน
เออตกลง
อ่า
อ่า
3 ล้านหรือ2 ล้านนะคะ
มาที่จะทำก่อน2 ล้าน
ทั้งหมดคือ
ทั้งหมดนี้เป็นผมขอย้ำอีกทีหนึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง
ทั้งหมดสาม โอเค
โดยหลักจริงๆมันควรจะออกแถลงพร้อมกันไง
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเสียมารยาทว่าผมเอานี้ออกมาแถลง
อ่า อืม
อ๋อค่ะค่ะ
นะจริงๆก็เขียนให้กระทรวงหน่อยแล้วโดยมารยาทมันทำงานร่วมกันแล้วก็ ของแบงก์พาณิชย์ประมาณ 700,000 บัญชี
อืม
อืม
นอนแบงก์ใต้แบงก์พาณิชย์ประมาณ 800,000 บัญชี
อืม
ของแบงก์รัฐประมาณ 800,000 บัญชี แล้วก็อันที่3ก่อน
อืม
ขออนุญาตท่านผู้ว่า